28 กรกฎาคมอุดมเลิศ อรุณเบิกแสงทองส่องสดใส ราชน้อมนบเทิดธงพระทรงชัย สราญพระทัยเกษมสารนิรันดร์การ พระองค์คือประทีปทองส่องไทยผอง ราชปองดองคองสุขทุกสถาน น้ำพระทัยโปรดเกตได้เพศพาน เทพประธานพรประองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าไลออนถาปณีชุนหชัยพันธ์ ผู้ว่าการไลออนสากล ภาค 310E ปีบริหาร 2564 ถึง 2565 พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร และสมาชิกชาวไลออนภาค 310E